สวัสดีเช้าวันพุธที่ 12 เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ เนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะ ก็จะมีวิธีการรับเงิน รวมถึงวิธีการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแตกต่างจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ และผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มนี้ที่จะต้องมีการรับเงินสดนะคะ ซึ่งจะสามารถรับได้เร็วขึ้นกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม นั่นก็คือกลุ่มผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยจะต้องฟังด่วนเลยนะคะ เพราะว่าจะมีขั้นตอนและวิธีการรับเงินที่แตกต่างจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นี้ ทางกระทรวงการคลังได้มีการออกมาอัปเดตนะคะ ว่าในเดือนเมษายนจะได้รับวงเงินอะไรบ้าง โดยนางสาววารีแว่นแก้วรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะคะ โดยวงเงินที่ได้รับเนี่ยหลายๆคนก็ได้นำบัตรประชาชนไปใช้เรียบร้อยแล้ว แต่บางคนยังไม่เข้าใจนะคะว่าวงเงินจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ยังไง นั่นก็คือทุกวันที่ 1 ของเดือน จะเป็นวงเงินที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาได้ และไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ทุกวันที่ 1 จะมีวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า 300 บาทเข้ามาให้โดยที่ไม่มี SMS แจ้งเตือนนะคะ สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปที่ร้านธงฟ้าแล้วก็รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เลย แจ้งเพียงแค่รหัส 6 หลักเท่านั้น รวมถึงวงเงินค่าซื้อแก๊สหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ ตรงนี้ยังได้รับ 80 บาทอยู่นะ แต่ว่าอีก 20 บาทที่ได้รับเพิ่มเติม จะมีการโอนให้ในภายหลังเพียงแค่ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงวงเงินค่ารถค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ ตรงนี้ได้รับ 750 บาท เงินตรงนี้จะอยู่ในบัตรประชาชนอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราใช้ก็ยื่นบัตรประชาชนเท่านั้น แล้วก็แจ้งรหัส 6 หลัก ก็สามารถขึ้นรถบขส.รถไฟ รถขสมก.
รถไฟฟ้าได้เลยนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยทางภาครัฐกำลังที่จะติดต่อกับบริษัทรถต่างๆให้สามารถใช้สิทธิ์ร่วมกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก่อนจะใช้ก็คือถามเขาก่อนว่าใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไหมนะคะ ส่วนในเรื่องของค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปาที่มีมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนั่นก็คือค่าไฟฟ้าถ้าหากว่าใช้ไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนหรือค่าน้ำประปาถ้าหากว่าใช้ไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ตรงนี้ในส่วนของค่าไฟฟ้าผู้ที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าแล้วก็การประปาแล้วนะคะ จะสามารถได้รับส่วนลดทันทีในวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ ไม่ใช่ 18 เมษายน เนื่องจากว่า 18 เมษายนจะเป็นของผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า เพราะว่าบิลค่าไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นของเดือนก่อนหน้านี้ไม่ใช่ของเดือนเมษา เพราะฉะนั้นผู้ที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าแล้วก็การประปาสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 18 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ใครที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทตรงนี้ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าเลยนะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้กับหน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงเลย รวมถึงค่าน้ำประปาก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่เกิน 315 บาทตรงนี้ได้รับส่วนลดทันที 100 บาท แต่ถ้าหากว่าใครที่ใช้เกิน 315 บาทตรงนี้จะต้องรับผิดชอบจ่ายเองทั้งหมดนะคะ รวมถึงเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทที่ได้รับอยู่ทุกเดือนนะคะ ตรงนี้ถ้าหากเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน จะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยออมสินหรือว่าธกส.ก่อนนะคะ จึงจะสามารถได้รับสิทธิ์โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ซึ่งในเดือนเมษายนนี้จะได้รับเร็วขึ้นนะคะ จากเดิมที่จะได้รับในวันที่ 22 ของทุกเดือน แต่สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ จะได้รับในวันที่ 20 ของทุกเดือนนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนนี้เลย เพราะฉะนั้นในกรณีของผู้พิการจะต้องรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ โดยบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์นี้จะต้องเป็นของตนเองด้วย แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่ใครยังไม่ได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์เมื่อถึงวันจ่ายเงิน ทางกระทรวงการคลังจะยังคงเก็บเงินส่วนนี้ไว้ให้จนกว่าจะผูกพร้อมเพย์สำเร็จนะคะ แล้วก็รอรับเงินในรอบต่อไป เพราะฉะนั้นสำหรับผู้พิการที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ใครที่ผูกพร้อมเพย์ทันนะคะ วันที่ 20 เมษายนนี้ก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยทันที แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังผูกพร้อมเพย์ไม่เรียบร้อย ทางกระทรวงการคลังก็จะเก็บเงินส่วนนี้ไว้ให้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้พิการที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบนี้ ได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์จนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินทั้งหมดเข้าให้ในรอบถัดไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าบางคนบอกว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ลงไปเปิดบัญชี ยังไม่สามารถเปิดบัญชีได้เงินตรงนี้จะอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์นะคะ แต่สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า และไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบใหม่นี้ จะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการรับเงินพิเศษนี้ออกไปตั้งแต่รอบของเดือนเมษายน 2566 นี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้พิการรายใหม่ไม่ต้องกังวลหากยังไม่มีบัญชี แต่ผู้พิการรายเก่าที่ไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ และสำหรับใครที่ยังมีวงเงินคงเหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม แต่ยังไม่ได้กดเงินสดออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้พิการที่เคยได้รับเงินอยู่ทุกเดือน แล้วก็ยังไม่ได้กดเงินสดออกมา หรือแม้กระทั่งจะเป็นในเรื่องของค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้าที่ได้รับเงินโอนเข้ามาเป็นเงินสด หรือแม้กระทั่งเป็นวงเงินอื่น ๆ ที่ทางภาครัฐโอนเข้าให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใครก็ตามที่ยังไม่ได้กดเงินสดออกมาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า หรือยังไม่เคยไปเช็คเลยว่าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าของเรามีวงเงินคงเหลือหรือเปล่า ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสามารถกดเงินสดออกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมได้ จนถึงวันที่ 27 กันยายน 2566 เป็นวันสุดท้ายค่ะ และสำหรับในเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ